ดูเอ็มดูอ่ะ
ไปแล้ว
ไปไหนกินย่างกันก่อนครับ
กินย่างหมูก่อนวะ
กินย่างหมูก่อนสักชิ้นสองชิ้นค่อยไปครับโอ้เยอะ
เอาลูกชิ้นมาลองท้องก่อน
เอ้ยแม่งไฟแรงได้นี่เอ็ม ไม่ต้อง
ครับ นี่ย่างกันนะครับ grill นะครับ
โอ้ยไม่ได้เอ็มร้อน
บาร์บีคิวนะครับ
ไฟมันแรง
นี่ครับย่างนะครับ
โอ้ไม่ได้ลงน้ำแข็งไว้บอก
ว้า
มีแต่อุปกรณ์
นี่ครับ
ลุกเลยว่ะเอ็มเอาพริกพริกนะพริก
ไฟร้อนไปหน่อยนะครับ
ใจร้อนใจร้อนเราต้องเอาห่าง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 
แล้วก็ grill
โอ้มันจะไหม้แล้วนี่ รีบไปไหน เอาออกก่อนวะ ทีละสุดก่อน
จะย่าง
ทีละชุดก่อนนะครับ
ทีละชุด
ย่างทีละชุดไม่รีบครับ
รีบไปไหน
ยังไม่เย็นเลยครับยังไม่เย็นมาก
อันนี้ที่ค้นมาจากบ่อเนี่ยไม้
ไหน
อ๋ออยู่ตรงนี้ ไม้สะเดาสะเดาอยู่ยังอยู่ไหมสะเดา อยู่นู่นนะ ตัดเป็นอย่างนี้เนาะ
ให้1 2 3
ไปอย่างนี้แหละมัน